สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามกิจกรรมวันที่ 12 ที่พัทยานะฮะตอนนี้ผมถึงบริเวณชายหาดที่เราจะจัดกิจกรรมแล้วนะฮะตอนนี้ก็เห็นโทรมาหลายท่านบอกมาถึงแล้วนะฮะอาจจะยังไม่เห็นเวทีนะฮะเนื่องจากว่ารถติดนะฮะก็ทำให้เวทีอาจจะมาถึงล่าช้านะฮะแต่กิจกรรมเราก็ดำเนินปกตินะฮะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะฮะตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วสำหรับพี่น้องที่เดินทางมานะฮะก็จะพบเห็นว่ามีเจ้าที่ตำรวจนะฮะมีการตั้งด่านมีการตรวจใบขับขี่มีอะไรค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็ถ้าพี่น้องคนไหนที่มาพัทยาแล้วนะฮะจากที่อื่นนะฮะที่เดินทางมาปรากฏว่าเข้าในพื้นที่ไม่ได้นะครับอาจจะติดอยู่ตรงแยกพัทยากลางตรงท็อปหรือจุดไหนที่เป็นจุดตั้งด่านนะฮะให้โทรหาผมนะครับเบอร์โทรผมนะครับ 080 397 9555 นะครับเบอร์โทรผมนะฮะ 080 397 9555 นะครับก็ให้ติดต่อและโทรเข้ามาหาผมได้ทันทีนะครับผมจะส่งคนไปรับนะครับถ้าเข้าไม่ได้นะฮะ ยังไงก็บอกกับตำรวจไปเลยครับว่าเรามาร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่เลื่อนเลือกตั้งนะครับเราบอกกับตำรวจไปเลยฮะแล้วถ้าตำรวจไม่เข้า ถ้าตำรวจมีปัญหาเยอะตำรวจทำงานมีปัญหาเยอะนะฮะผมจะเปลี่ยนสถานที่จัดชุมนุมเป็นหน้าสถานีตำรวจ ซอย 9นะครับอันนี้ผมประกาศบอกพี่น้องให้ทราบนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ไม่สามารถเข้ามาจุดนี้ได้นะครับผมจะเปลี่ยนสถานที่ชุมนุมทันทีนะครับพี่น้องครับ ก็ เราไม่เป็นไรครับพี่น้องครับตำรวจปล่อยตำรวจทำหน้าที่ไปหน้าที่ใครหน้าที่มันหน้าที่ตำรวจคือดูแลความปลอดภัยนะฮะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะฮะดูแลความปลอดภัยทำไปนายสั่งอะไรมาก็ว่ากันไปนะฮะเราก็มีหน้าที่ของเราหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องออกมายืนหยัดต่อสู้กับอำนาจของเผด็จการอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม เราออกมาเพื่อเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งการเรียกร้องของเรานะพี่น้องครับ ไม่ใช่ได้แค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวไม่ใช่ได้แค่คนคนเดียวแต่ทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับทั้งหมดนะครับพี่น้องครับก็ต้องกราบเรียนพี่น้องให้ทราบนะฮะ วันนี้เมื่อกี้นี่ส่งเข้ามาแล้วนะครับเห็นบอกว่าจากชลบุรีเริ่มทยอยเดินทางมาแล้วนะครับระยองเดินทางมาแล้วนะครับส่วนที่ที่มาไม่ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรครับมาไม่ได้ผมได้แจ้งไปแล้วว่าทุกวันที่เรามีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นในทุกๆวันนะครับ 5 โมงเย็นเป็นเวลา หลักของเรานะฮะให้เราไปยืนหน้าศาลากลางครับ กระดาษ A4 1 แผ่นเมจิก 1 แผ่นแค่เขียนคำว่าไม่เลื่อนเลือกตั้งยืนอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วแต่ที่ท่านสะดวกนะครับ ทำอย่างนี้ฮะมี1คนก็ดีมี2คนก็ดีมีกี่คนไม่สำคัญครับคนจะมากคนจะน้อยไม่สำคัญครับทำเสร็จแล้วถ่ายรูปลง Facebook กระจายบอกข่าวสารบอกกับไปถึงสื่อต่างชาติบอกไปถึงรัฐบาล ว่ามีประชาชนจำนวนมากจำนวนมหาศาลที่เขาไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนเลือกตั้ง เราออกมาเพื่อให้คุณมีจัดการเลือกตั้ง เพราะถ้าคุณจัดการเลือกตั้งช้าพี่น้องเข้าใจอยู่ดีว่าการเลือกตั้งนั้นจะเป็นโมฆะหากมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับพี่น้องครับฉะนั้น ในวันนี้ สถานที่แห่งนี้นะครับภาคตะวันออกพัทยาเป็นเจ้าภาพจัดถือว่าเป็นการชุมนุม ชุมนุมก่อนชุมนุมใหญ่ในวันที่ 13 ในวันพรุ่งนี้นะครับใครสะดวกมาก็มาใครไม่สะดวกนะพี่น้องครับอยู่ตรงไหนไปที่นั่นครับพี่น้องครับศาลากลางจังหวัดของท่านเพราะการต่อสู้ของเราตอนนี้ไม่ได้มีการสนับสนุนไม่มีนักการเมืองสนับสนุนไม่มีหน่วยงานใดสนับสนุนเรื่องค่ารถค่าเดินทางผมก็ใจพ่อแม่พี่น้องครับเราประชาชนคนรากหญ้าการจะเดินทางไปแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับฉะนั้น เราก็เอาแบบว่าการชุมนุมของเรา ถ้าเกิดมีนักการเมืองหนุนหรือมีใครสนับสนุนผมเชื่อว่าเรา มีกันแค่เราจัดกันเรามาด้วยความเต็มใจบางคนถึงขั้นไม่มีเงินมา ก็มีการไปขออาศัยรถเพื่อนเดินทางมาด้วยเสียเงินเสียรายได้นะครับบางคนก็ยินยอมฮะเพื่ออะไรครับเขาทำสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อให้ลูกหลานของเราเพื่อประเทศชาติของเราฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องครับผมย้ำอีกครั้งว่าคำสั่งคสช. 3/58 ได้ถูกยกเลิกไปแล้วเรื่องการชุมนุมเกิน5คนฉะนั้นวันนี้พี่น้องมาชุมนุมไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใดนะฮะเราสามารถชุมนุมได้โดยปกติโดยปราศจากอาวุธนะครับ การชุมนุมนั้น ทาง สำนักงาน ตำรวจนะฮะสภ.เมืองพัทยาก็ได้ออกหนังสือ สรุปผลการที่ผมได้ไป ขอการชุมนุมนะครับซึ่งตำรวจไม่ได้มีหน้าที่ว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับแต่ตำรวจก็ทำหนังสือตอบรับมานะฮะในหนังสือตอบรับก็จะแจ้งมาในวัตถุประสงค์ที่ผมจัดมีอะไรนะฮะวัตถุประสงค์ที่ผมจัดผมก็ได้แจ้งพี่น้องไปแล้วว่าเราจัดกิจกรรมมีรถโมบายมีเวทีปราศัยอยู่ตั้งแต่ 4:30 นจนถึงเวลา 2 ทุ่มนะครับพี่น้องครับแล้วเราก็มีกิจกรรมมีร่วมรับประทานอาหารกันที่นี่ครับ ผมได้จัดเตรียมอาหารไว้กับพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาผมเชื่อว่าน่าจะเพียงพอครับพี่น้องครับแต่ถ้ามันขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ ขออภัยกันไว้ด้วยล่วงหน้าก่อนนะพี่น้องครับ สิ่งที่เป็นสาระสำคัญที่ตำรวจได้แจ้งกับผมมานะฮะถึงการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ ก็คือว่า ผู้ชุมนุมมีหน้าที่ปฏิบัติตามมาตราที่ 15 และมาตราที่ 16 แห่งพระราชบัญญัติ การชุมนุมสาธารณะปี 2558 นะฮะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดดังกล่าวอย่างเคร่งครัด โดยมีรายละเอียดเราทราบดีแล้วครับตรงนั้นครับ โบเมื่อวานโบได้ไลฟ์สดอธิบายถึงพรบชุมนุม 2558 ให้พี่น้องฟังแล้วพี่น้องได้ติดตามจำนวนมากผมก็เป็นหนึ่งคนที่ติดตามนะครับ ก็ในข้อห้ามนะครับที่ตำรวจห้ามมานะฮะ ผู้ดูแลรับผิดชอบการชุมนุมให้เป็นสงบโดยปราศจากอาวุธนะฮะนี่คือหนึ่งข้อที่ห้าม 2 หากมีการใช้เครื่องเสียงต้องได้รับอนุญาตจากที่พนักงานนะฮะตรงนี้เป็นห่วงครับผมได้ทำหนังสือแจ้งไปที่ พ่อเมืองก็คือท่านนายกสนธยาคุณปื้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมีการจัดงานนะครับรวมทั้งแจ้งไปที่สภ.เมืองพัทยาให้กับท่านผู้กำกับพันเอกอภิชัยกอบเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 3 ห้ามสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าหรืออำพรางตนโดยจงมิให้ ได้มีการระบุตัวบุคคลได้ถูกต้องเว้นแต่แต่งกายตามประเพณีนั่นก็หมายถึงว่าเรามาชุมนุมพี่น้องครับคงไม่จำเป็นต้องใส่โม่งนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเปิดหน้าสู้ครับวันนี้ผมประกาศสู้กับทรราช ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องครับอย่าได้เกรงกลัวอำนาจใดๆที่เป็นอำนาจที่มาไม่ถูกต้องครับ อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชน ไหนเลยจะเท่ากับอำนาจ ที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนประชาชนคือเจ้าของประเทศที่แท้จริงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ผมจะอยู่จุดนี้รอพ่อแม่พี่น้องนะฮะแดดกำลัง โอเคครับอุ่นๆตอนนี้ครับไม่ร้อนมากอุ่นๆนะฮะตอนนี้ครับก็ มีตำรวจก็มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็มีเจ้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.หนองปลือก็เดินทางไปที่บ้านแล้วก็ติดตามขับรถมาส่งถึงที่ฮะ ก็ ไม่เป็นไรครับตำรวจทำหน้าที่ตำรวจไปครับผมยินดีครับถ้าตำรวจที่ทำหน้าที่เพื่อประชาชนผมยินดีทุกอย่างนะฮะแต่ถ้าตำรวจทำหน้าที่เพื่อเผด็จการนั่นคือตำรวจคนนั้นเป็นศัตรูกับผมทันทีนะฮะพี่น้องครับ เราไม่ได้เกลียดชังหน่วยงานราชการเราไม่ได้เกลียดตำรวจเราไม่ได้เกลียดทหารแต่เราเกลียดตำรวจหรือเกลียดทหารหรือหน่วยงานราชการที่รับใช้เผด็จการเท่านั้นครับพี่น้องครับ พี่น้องยัง แยกนะครับพี่น้องสองประเด็นฮะตำรวจทหารมีทั้งดีและไม่ดี ฝ่ายเราก็มีฝ่ายเผด็จการก็มี แต่ว่าถ้าคุณอยู่ฝ่ายเผด็จการคุณก็จะไม่ได้ใจประชาชนคุณจะเป็นศัตรูกับประชาชนทันทีนะครับพี่น้องครับ อย่าได้เกรงกลัวครับผมออกมายืนหยัดต่อสู้โดยที่ไม่มีเกรงกลัวอำนาจใดๆผมจะขออยู่เป็นแนวหน้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ ผมจะได้จัดทำพัทยา ทำให้กับพี่น้องจังหวัดอื่นๆได้เห็นว่าการที่จัดตั้งเวทีปราศัยแต่ละจังหวัดพี่น้องครับ อย่าได้ไปกลัวคำขู่ของตำรวจทำไม่ได้ตั้งไม่ได้ พี่น้องทำไปครับพี่น้องครับ เราจะทำและใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหลังจากพรุ่งนี้วันที่ 13เราจะมีการยกระดับการชุมนุมหากว่ารัฐบาลยังไม่ชัดเจนเรื่องวันเลือกตั้งนะครับ อันนี้เอาแค่นี้เป็นว่า ผมรอพี่น้องตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่เวทีก็จะเดินทางมาถึงเดี๋ยวอาหารเดินทางมาถึง ส่วนรู้สึกว่าจ่านิวนะฮะกำลังเดินทางมาตอนนี้จ่านิวออกจากชลบุรีมาแล้วใกล้ถึงพัทยาแล้วนะครับแล้วก็มีนักปราศัยเป็นนิสิตนักศึกษาเดินทางมาด้วยนะครับ ก็ พี่น้องครับ สำหรับ ที่เข้าไม่ได้นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไหนที่จะเดินทางมาร่วมที่ลานกิจกรรมแยกนิพาลอดแห่งนี้นะฮะชายหาดพัทยากลางถ้าเกิดถูกเจ้าที่ตำรวจขัดขวางไม่ให้เข้าหรือแต่อย่างใดให้พี่น้องโทรหาผมนะครับผมย้ำเบอร์ไปอีกครั้งนะฮะ 080 397 9555 080 397 9555 นะฮะแล้วผมจะส่งคนออกไปรับครับพี่น้องครับ แล้วถ้าผมส่งคนออกไปรับแล้วตำรวจยังไม่อำนวยความสะดวกให้เข้ามาร่วมกิจกรรมการชุมนุมในวันนี้ได้ ผมก็จะย้ายสถานที่ชุมนุมไปตั้งที่หน้าโรงพัก จะได้ลงประจำวันกันได้ง่ายๆเลยนะครับพี่น้องครับเอาตามนั้นนะครับพี่น้องครับพี่น้องทราบทั่วกันแล้วนะครับใครที่ได้ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ช่วยกันแชร์ช่วยกันกระจายข่าวเรามาเพื่อรณรงค์ไม่ให้มีการเลื่อนเลือกตั้งออกไปนะครับพี่น้องครับตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับกิจกรรมยังคงดำเนินต่อไปหากมีข่าวสารใดๆที่ว่ากิจกรรมนี้ถูกยกเลิกไปแล้วพี่น้องครับไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับพี่น้องครับเอาเป็นว่าเราพบกันครับ 4:30 จ่านิวก็เดินทางมาถึงที่นี่ครับโอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ใครโทร